สวัสดีครับผมฝนถิ่นอีสานครับผม
สวัสดีครับผมซาที่อีสานครับผม
มื้อนี้เมนูอย่างพานสัตว์
หรือว่าซิออมปลาไหลครับเมนูรักกับผัดเผ็ดเลยพี่น้อง
เมนูรักผัดเผ็ดครับผมแล้วก็อ่อมปลาไหลด้วยครับผม
ครับผมผัดเผ็ดปลาไหลพี่น้อง ออมสักหน่อยนะพี่น้อง
เฮ้ยปลาไหลเว้ยปลาไหลธรรมดาพี่น้องปลาไหลไข่พี่น้องเบิ้งไข่ปลาไหลพี่น้องเอ้ย
เคยเห็นว่าพี่น้อง
นี่ครับผมไข่ปลาไหลพี่น้อง
ไข่ปลาไหล
ไข่ปลาไหลสดๆใครบ่เคยเห็นกับเบิ้งครับผม นี่ครับผมปลาไหลเฮาก็ได้สองตัวครับผม หนึ่งซอยไปแล้วครับผมตัวหนึ่งก็ได้เต็มถาด ตัวที่สองครับผม ปลาไหลก็
ตัวใหญ่เติบพี่น้องตัวนี้ก็ได้
รุ่นบอกหูออกไปแล้วพี่น้องเอ้ย รับปลาไหลก็ได้
ธรรมดาตัวนี้ก็ได้ ไม่ได้กินโดนแล้วพี่น้อง
<laughs> หลังจากไม่ได้ใช้บางรันครับผมแต่ว่าหมาแน่ครับผมดูดปลา
ครับผม ดูดปลาพี่น้องพ่อเพื่อนไหม
ย่ายพวกเอาเพื่อนกับผม ดูดปลาพวกโอ้ได้การเลย
เลยว่าแห้งไม่ได้กินโดนอยู่ห่วย คักแล้วปลาไหล
เครื่องพี่น้อง เครื่องเขาก็ได้คอย ติดการไว้ครับผม พวกตำพริกไว้นะครับผม พวกหอม กะเพราครับผม เดี๋ยวครับผมให้พานซักเป็น ซอยก่อนครับผมคอยติดตามขั้นตอนต่อไปครับผม
ครับผม
นี่ครับผม ในซอยเรียบร้อยครับผม ถึงหอดขั้นตอนทอดครับผม
เอาจวดจวดพี่น้องมาเนี่ย ไปเลยพี่น้องเด้อ
คือว่าแต่เฮ็ดยังเฮ็ด ยังค่ะ
ทอด ปลาซิดอะไร เอาซ้ำดีวะใช่ไหม น้องออมมองนะเอาอีกวะเนี่ย พักเป็นหลายแล้ว
พอแล้ว
ใครห้องอยู่ไหน
ไก่อ้วมบอกไม่บอก พัดมันก็ทอดได้อยู่บ่ไก่
ต้องว่า
ปลาหน่อยแน่พี่น้อง
เขาว่าไม่ต้องพูดมันบอกเขาว่า เอาไว้หน่อยก็ทำให้น้อง นาทีก็พี่น้อง
โอเค ครับผม หลังจากว่าทอดแล้วก็มีเมนู อ่อมครับผม
ออกอะไรไม่นอก สั่งเวลาผู้ดี เอาน้ำมันให้มันเสด็จวะ อะไร ออมอะไรต่อพี่น้อง
เบิ่งไข่ปลาไหลพี่น้องเบิ่งไข่ปลาไหลพี่น้อง
อ๋อเอียนยังมีใครมั้งวะ
โอ้ยเบิ่งแต่แม่
เคยเห็นบ่ยังวะ ไข่ไงพอหมดนะ
บ่ได้เห็นง่ายๆเด้
แม่นอยู่ว่ามันมีไข่
เอานี่ดิเบิ่งกัน เสี่ยวไม้ใส่สันไข่
บ่เคยเห็นถึงกันเลยพี่น้องเลย ผมบ่ได้ บ่เคยเห็นตอนมีไข่เพื่อนนะ
ช่วงนี้ของยามมันไข่
ปลาได้พี่น้อง น้ำปลาร้านิดหน่อย ใส่ละครับ
ไหน
ผมรู้ว่าเขาไปทางไหนล่ะ เหลือใส่เล็กจักหน่อยพี่น้อง
ผงนัวผงนัวบ่มีปาน
งานเขาแล้วผมว่าบุมีเปลือกมากเลย
ขาดผงนัวบ่ได้เลย
โอ้ย ผมโดนเลือกกับปุ๊บ
เอา ใส่บ่มีกระปุกเลยอะ
ไม่มีเลย เบิ
ด่วนครับผม
ดแล้ว ลงมาใส่นอกเลยเนาะ
พัดลมเลยอะ
ลมแห้งนะ
ลมน้ำพัดลมอยู่นะ
เออเป็นไง มึงไข่โอ้นี่
ลวน ลวนลวนนิดหน่อยพี่น้อง
ไข่มัน
อ้อมอยากกินอ้อมพร้อมนะพี่น้อง
เป็นไข่นะ
เจ็ดสองเมนูไปเลยครับผม
ผมก็
เที่ยว
บ่ค่อยเห็นไข่ปลาไหลเลยพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาพี่น้อง สีสันพี่น้องเอ้ยเอาผมล้วนจังหน่อยก่อนครับผม ระดับออมปลาไหล ว่าจะเพิ่มน้ำครับผม เออ ถ้าไข่มันสุกมันสิเป็นจั่งใดพี่น้องเอ้ย แล้วไข่ปลาไหลบ่ได้กินง่ายๆนะผมสำหรับไข่ปลาไหลก็ได้มื้อนี้เพราะว่าช่วงนี้ก็จะบ่ค่อยได้หาครับผม ปลาไหลก็ได้ แล้วก็ตัวใหญ่ก็สิบ่ค่อยได้แล้วช่วงนี้พี่น้องเอ้ย นี่ก็
ต่อไปมันแปรพันธุ์ก่อน
ถือว่า โชคดีอยู่
ช่วงนี้มันปลาไข่ไปตัวเนี่ย
ไข่
ปลาไข่นั่นวะ
แม่นครับผม เอาปลาช่วงนี้เป็นนา วางไข่ สัตว์น้ำ นี่ผมวาง
ไข่มันง่ายขนาดเลยวะเป็นเม็ดง่ายขนาด
ไข่ยาวพวกพี่น้องเอ้ยปาดปลาโคปลาโคยังบ่สู้
แม่น
โอ้เนาะลวนก่อนครับผม
ติดตามพี่น้องครับติดตามครับผม
ตามขั้นตอนต่อไปครับผม เวทีแล้วพี่น้องเอ้ยปาด คือบ่แดกบ่ผมนัวอีกบ่ยังบ่พอบ่ ผมเบิ่งสีสันครับผม ตอนสุดท้าย
ได้ ผักไส้พี่น้อง
ผักใส่ครับผม
ผักไส้ครับ ผักอีตู ใส่ลงไปพี่น้อง มีใบมะกรูดเนี่ยนิดหน่อย
โอ้เตะดังพี่น้องเอ้ย เตะดังแล้วเตะดังแล้ว
เตะ เตะหดดังบาด
แล้วก็ หอมแดงพี่น้องหอมแดง
ใส่หอมแดงเข้าไปครับผม เอาใส่ลงไปรู้เป็นยังมันแข็งยังไง
แดงเบิดรสละ
พอดีนะ พอดี
แต่เนี่ยของขวา
ขั่วบ่ใส่บ่ สูตรนี้บ่ใส่ข้าวคั่วบ่
ฮะ กระหัวเขายังมีอยู่นี่
มันบ่เป็นหยังดอกบ่ต้องใส่ดอกสูตรนี้ซดน้ำ ในการ ลองมึงดูสูตรนี้ ลองสูตรนี้ลองสูตรซดน้ำพี่น้อง
บ่ใส่ข้าวคั่วก็ได้อ่อมเอียน
เอาใส่ซดน้ำมึงดูสูตรนี้
เรียบร้อยพี่น้องบาน
ปิดแก๊สครับผม
เมนูต่อไปพี่น้องบานเนี่ย
พร้อมว่าต่อไป
โอ้ย
ตีดังแล้วบ่
เตะหดดัง
ต่อไปอะไรพี่น้องเอ้ย
ยาวแล้วครับยาวเลยครับผม
ผัดเผ็ดครับผม
ต่อเลยครับพี่น้อง ไปที่มัน
ไปเอา
กับกระเทียมพี่น้องพักก่อน หอมให้หุ้ย
ตีดังอีกแล้ว ตีดังยากยังไง ตีดังแล้วพี่น้อง
โอ้ย
เดี๋ยวหน้าไหม้นะ เออตอนหน้าไม่ได้
เป็นวัดแล้ว
เอาทิ้งไว้ใส่
บอกเลยนะ
ตีดังแล้วตีดังแล้ว
เออเตะดักแล้ว มันหอยครับพี่น้อง
โอ้ฟ้า
ปรุงเครื่องเรียบร้อยเท่าเดียวได้พี่น้อง ว่า ปลาไหลห้ามทอดสุกแล้ว
ผักพี่น้องเลย ตัวนี้หวานนิดหน่อย หวานนำมันว่า
แล้วแต่ผู้ใดมักได้พี่น้องเด้อเลยนะ
อะไร
ผักภูเขาครับ พี่แกงเขาได้จ้ะ เออลืมว่าพี่แกงได้ป่ะเนาะ
เราพริกเผา
ไป โอ้
แกงใส่พริกเผาเทียมเลย
พริกเผาพี่น้อง เป็นสีสัน พี่แกงผมไม่แย่บ่ได้มาเลยวะ เป็นยังพี่น้องเป็นยัง
สุกแล้ว
ฮะ
สุกแล้ว
อืม ดูแล้ว
สุกแล้วพ่อไปกินแล้ว
แน่นว่ะ
ต้องไปเอา สุกแล้วสุกแล้วไม่ต้องไปเอา
เร่งรัดเราเตรียมสี่ข้านเลย
ตามด้วยปลาไหลที่เราทอดไว้พี่น้อง
เออ
เอ๊ะจะรีบรักกันเลย หิวหิว
หิวเขาแล้ว
เอางานแล้วพี่น้อง
แม่ครัวหิวเขาแล้วแม่ครัวเนี่ย
ใช้กะเพราเอาหา เอาแข้งเอามาแล้วแม่
โอ้
เนาะ แข้งยังบ่ใส่
ลืมใส่เข้ามาแกล้ง
เออเป็นของเปล่าหลายเนาะพี่น้อง
นั่งหากินนั่งหากินก็ได้
เนี่ยไม่ต้องทอดมันสุกแบบพอดีมันกรอบๆนะ
พอลวกนั่นวะ
เนี่ย
พอได้ยำเตะเปาะนะ
ครับพอ
สุกหลายบ่เสียง
แม่นครับว่า ต้องลวกน้ำมันหมูพี่น้องเอ้ย ตัวนี้ก็ใส่บักเขือเอา
สูตรแกงนี่ดูจังนั้น
มันแค่เข่งดงเดงโอ้พอได้พอดียำเตะเปาะ
สูตรนี้สูตรใส่บักแกงพี่น้องเอ้ย
พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวไรมันน่ะ
โอ้มันได้สดน้ำรู้
บ่อยากสดเด้อยากคุย
นี่นะ
โอ้ย
น้ำเพิ่มน้ำหน่อยเพราะเขาแกงมันจะบวกพี่น้อง
มันได้สดน้ำอยู่เป็นยังไง ว่ากินกับข้าวเจ้าเพราะว่า
แม่นครับผม มันมีน้ำแน่หน่อย
โอ้
มีแต่ข้าวเจ้ามีแต่ข้าวเหนียว
ไปก่อนเลือดดังออกเว้ย
เป๊ะว่ะจะอยู่เลือดดังว่ะ เดี๋ยวผมหอมเข้าไปอีกครับผม โอเคครับผม เออ ใส่
ประมาณนี้นะพี่น้องสีสันมันนะ ติดน้ำนะติดน้ำ
อืม นี่แหละ
เอาน้ำตา
เป็นน้ำปลา เออ
นมโต๊ะเขายังไม่ใส่เลยเนี่ย
ปรุงนี่ครับ ขาดไม่ได้พี่น้อง
ถึงว่าใหม่แล้ว
เออ เออในการบา
มาเด้อพี่น้องเด้อมาถ่ายรูปไปกินกันครับผม
เป็นดังย่างเดียวเลยพี่น้องกินเลยพี่น้องเอ้ยมาเด้อครับผม เบิ่งสีสันเลยพี่น้องเอ้ย
ขั้นตอนสุดท้ายแล้วพี่น้องวันนี้
ไปค่ายครับผม
เอาครับผม
เอาครับผม จัดไปครับผม
เลยพี่น้อง ผู้กิน กินกระงามเนี่ยผมต้องเด็ดพี่น้องใช่เลย
ใส่ทั้ง
แบบนี้เด็ดพี่น้องเอ้ย
ใส่ทั้งกินใส่ทั้งงา
ครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องของเมนูเฮา
ครับผม
ถ่ายกินกันพี่น้องเอ้ย
ครับออมปลาไหลครับผมพี่น้อง เอาครับผมบัดนี้ถ่ายอยู่ถ่ายกินน้ำกันครับผมบัดนี้ตักไปอยู่ไปกินน้ำกันเด้อครับผมบัดนี้ บื้อบาดนี้พี่น้องเลยหลังจากเรียบร้อยครับผมเป็นไงครับพี่
มามาพี่น้องมา
เอา เอากินกิน
เป็นไงเป็นไง
นะงานเราปะ
ผมซิม
ผม
ผัดเผ็ดปลาไหลก้อนละผม
มา
แซ่บกินน้อยบ่พี่น้อง
ผมลองมึงดูป่ะนี่ ไอ้ผู้ซิมมึงเป็นพี่น้องมึงดูเป็นจังไง แซ่บอยู่บ่
กินอัน
แซ่บบ่ บ่เผ็ด
โอ้แซ่บแซ่บ
บักลานมันกินบ่ได้ดอกอืม
มามาพี่น้องมามา
ครับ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 
อีสานแท้มันข้าวเหนียวมันจังคักเนาะ
อืม อืม
มันก็จอย มาครับผมมื้อนี้ก็ได้มากินข้าวนำกันครับผม
ทั้งผัดเผ็ดทั้งออมพี่น้องมาเนี่ยมาเลยครับผม
อยู่ ครับ มาครับผมตำบักหุ่งเอ้ยเป็นไงตำบักหุ่ง
พัก
สุดยอดเลยมั้ยวะ
ได้ด่าเราบ่ได้ขาย
ยามเด็ดตำบักหุ่งยามเที่ยง
ที่ร้านไหนล่ะ
ร้านข้างนั่นเด้ร้านเข้มตลาดนั่นเด้มีร้านเดียวนะ
เด็กๆว่าซั่น มึง
ออมเอียงกับสุดยอดกันพี่น้อง อืม
ยอดผมครับผมเยี่ยมเลยบรรยากาศเข้าการอยู่การกินพี่น้อง มาแดงปีปลาเพชรปลาไหลทิมเลยบ่
ยังอยู่เสียบบ่กินก่อน
ลองดูจะคำมึงเนาะ
อืม
เอาทำยังไงมึงเนาะ
เข้าท่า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 
กระด้าเป็นวะโอ
ขอ้ทราบครับ
ย
เข้าท่าเข้าท่า
นี่ป่ะ โอ้ย
เข้าท่าเข้าท่าเข้าท่า
อย่ากินหลายเลยจอยเอ้ย
นั่งข้างๆผม เลยเลยผู้เฮ็ดงาน
เป็นร่มเป็นแรกมันยากเท่าไหร่ตกลงมายากแค่หา
เลยเลย โอ้ย
ตาก็มาเฮ็ดงานพี่น้อง
เออ
ผู้ดี
เมียคุ้มบ้านเนี่ย เมียไม่อยากให้
ไม่ต้องกินหลาย
นี่ป่ะ
กินหน่อยเดียวก็พอแล้ว
เดี๋ยวแก่ก็บ่แก่ดิ
เออ
แก่กูก็กินข้าวแซ่บบ่ได้กินจนเมาเนาะ กึบ
อื
เนี่ย
ม
เบิ่งก็ได้ จวดไปพี่น้องเอ้ย
พอแล้วพอแล้วอย่ากินหลาย
มามามาครับผม อยู่กันกินเฮาครับผม
ที่ตำหุ่ง
เมาเด้อฮะปี
ที่ตำหุ่งกันพี่น้อง
ละลายเลยพอแล้วบัดนี้
คักอยู่เด้ตำบักหุ่งก็ได้
พอแล้ว
แต่บ่ว่าบ่ได้ใส่น้ำตาลว่าซั่น
ๆบ่ได้ใส่
อืม
ตาเอาอยู่บ่
น้ำตาล
บ่เอา
อืม
เอาบ่
ข่อยเอาก่อน
ซีมันก่อนเนาะ
ข่อยผสมดอกไว้ฮะ
ฮะ
บ่เบี้ยวได้ข่อยผสม
ส้มยัง
โอจิแล้วข่อย
เป็นแฮปปี้
ไปแล้ว
วายโอ้รองออกบาปเลย
โอ้ตำหุ่งกับเขาท่าพี่น้อง
นี่ป่ะ
ขอท้ายมาตำบักหุ่ง
ปาดได้
เดี๋ยวบ้านสลัดเหมือนเอ้ย
ในการตำบักหุ่งก็ได้ เอาครับผมให้ทีมงานต้องกินก่อนครับผม กินอะไรกินไปผมหิวข้าวแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้ยตำบักหุ่ง
มือกล้องก็ได้พี่น้อง
อืมมาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อ
เบิ่งนะ ออม ไข่ปลาไหลไปใส่ไข่ปลาไหลนะ
หืม
แจก
ไข่ปลาไหล
ไม่
แจกมันหมดแล้วพี่น้องเด้อ
ไข่มันตัวนี้
มีคนไข่ผู้ใด
โอ้ ไข่พุ่นอ่ะโอ้พุ่นอ่ะ
ไข่พวงพวกไงไข่ก็ได้
อื ม
ครับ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 ผม มามาครับผมกินกันนะครับผม เอาผมทีมงานจีนก็ติดตามอีกเที่ยวนึงครับผมถ่ายคลิปน้อง
แต่ว่าแซ่บอยู่ตำบักหุ่งแต่ว่า
บาทให้เบิ่งพี่น้อง ไปจะกินเรียบร้อยโอ้แซ่บคักขนาดนั้นบ่ปี
เออ
โอ
แซ่บ้
ยเบิ่งผมเนี่ยแต่ละอย่าง
พุ่นอ่ะเบิดถ้วยเลย ถ้วยกระเกี้ยง
พูดอะ ตัวนี้ก็เกลี้ยงพี่น้อง
เกลี้ยงเบิด
ถือว่าแซ่บมันโดนกินเทื่อเนาะปีเนาะ
แซ่บแซ่บแซ่บ เออ
แม่นแม่นครับผม
รับปลาไหลช่วงนี้ก็บ่ค่อยหาปานใดดอกช่วงนี้ก็ได้
เออ
ยามนี้บ่คือยามฝน
แม่นครับ
ใส่เบ็ดปลาไปจังซั่นก็ห่วยพอได้กินอยู่เอียงอะไรเนาะพี่
เออ
<laughs> ในช่วงนี้ก็ห่วยตึกแหเด่นน้ำมันร้อน
ไหว
ช่วงนี้ เอาครับผมคลิปนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จครับผม เอาก็มานำเสนอเมนูกะอ่อมปลาไหลแน่กะผัดเผ็ดแน่ครับผม
เออ
เอาพานซักฝากพี่น้องที่ติดตามนะครับผม
ยังไงก็ฝากพี่น้องติดตามช่องที่อีสานเฮานะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้พี่น้อง แล้วก็กดกระดิ่งนะครับผมเพื่อติดตามคลิปใหม่ของถิ่นอีสานครับผม คลิปนี้ถิ่นอีสานครับไว้สำหรับก่อนพี่น้อง
สวัสดีครับ